แย่มาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ นะคะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนหนึ่งวันสำคัญทางศาสนานะคะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธอ่านักเรียนรู้จักวันสำคัญทางศาสนา อะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวลองยกตัวอย่างสิใครรู้จักอ่ะ
วันวิสาขบูชา
อ่ะ
วันมาฆบูชาค่ะ
อะไรครับ วันเข้าพรรษา วันอัฐมีบูชา วันทำสวนะ วันออกพรรษาค่ะมีไหม
วันอาสาฬหบูชาค่ะ
อาสาฬหบูชานะคะเรารู้มาแล้วคร่าวๆเดี๋ยวเราลองมาดูว่าในแต่ละวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะดูนะคะ วันมาฆบูชา
หนึ่ง วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญคือการแสดงโอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้าให้แก่พระสงฆ์สาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระองค์และได้มาประชุมพร้อมกันที่เวฬุวันวิหารในกรุงราชคฤห์โดยไม่ได้นัดหมาย สอง วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด มีความสำคัญคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง สาม วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรมแปดค่ำเดือนเจ็ด ตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระหลังจากเสด็จปรินิพพานแล้วแปดวัน สี่ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหลัง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนา เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์และทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ห้า วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง เกิดจากการที่สมัยพระพุทธกาลพระภิกษุสงฆ์ออกจาริกโปรดสัตว์ในช่วงฤดูฝน เป็นเหตุให้ต้นกล้าข้าวและพืชอื่นๆของชาวบ้านเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาณที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะเวลาสามเดือน หก วันออกพรรษา วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันสิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ และยังถือเป็นวันมหาปริวาส ซึ่งเป็นวันที่อนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เจ็ด วันพระหรือวันธรรมสวนะ วันพระหรือวันธรรมสวนะเกิดจากการที่พระพุทธเจ้าทรงพบว่าศาสนาอื่นมีการประชุมหลักธรรมคำสอน พระองค์จึงทรงอนุญาตให้มีการประชุมถือศีลฟังธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยกำหนดเดือนละสี่วัน คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ หากเดือนใดไม่มีวันแรมสิบห้าค่ำ ให้ถือวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นวันพระ แปด วันโกน วันโกน วันก่อนวันพระหนึ่งวัน ได้แก่วันขึ้นเจ็ดค่ำ วันขึ้นสิบสี่ค่ำ วันแรมเจ็ดค่ำ และวันแรมสิบสี่ค่ำ หากเดือนใดวันแรมสิบสี่ค่ำ ตรงกับวันพระให้ถือวันแรมสิบสามค่ำ เป็นวันโกน สำหรับคำว่าปีอธิกมาส ปีอธิกมาสหมายถึงการนับปฏิทินแบบข้างขึ้นข้างแรม หรือที่เราเรียกว่าจันทรคติ จันทรคตินั้นจะแบ่งออกเป็น สิบสอง เดือนตามลักษณะการปรากฏของดวงจันทร์ โดยแบ่งเป็นข้างขึ้น สิบห้า วัน กับข้างแรม สิบห้า วัน ในเดือนคู่ และข้างขึ้น สิบห้า วัน กับข้างแรม สิบสี่ วัน ในเดือนคี่ ซึ่งจากการนับวันเช่นนี้ส่งผลให้จำนวนวันในหนึ่งปีของปฏิทินจันทรคติไม่เท่ากับปฏิทินสุริยคติที่เรียกว่าปฏิทินสากล ดังนั้นเศษวันที่เหลือในแต่ละปีของปฏิทินจันทรคติจึงถูกนับสะสมทบยอดมาเรื่อยๆ จนกระทั่งครบ สามสิบ วันในปีใดก็จะกำหนดให้ปีนั้นมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเดือน เรียกว่าเดือนแปดหลัง และปีที่มีเดือนแปดสองหนนี้เองที่เราเรียกว่าปีอธิกมาส
อ่านนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสรุปย่อวันสำคัญทางศาสนานะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละคน เลือกวันสำคัญทางศาสนา ที่ตัวเอง ชอบหรืออยากจะศึกษานะคะโดยการทำเป็น แผนผังมโนทัศน์คือ mind map นี่เองนะคะ นะคะของแต่ละคนและเดี๋ยว มานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ มันคงไม่ยากเนาะสำหรับเรานะคะ ชวนนท์นะคะอยู่เย็นวันนี้มีเพื่อนมาช่วยถือ แผนผังมโนทัศน์ให้เขาค่ะชวนนท์เริ่มเลยลูก
อันนี้เป็นวันเข้าพรรษาครับวันเข้าพรรษามีเหตุการณ์สำคัญต่างๆครับ วันที่พระสงฆ์อธิษฐานว่าจะอยู่ประจำใน อาวาสตลอดสามเดือนโดยไม่ไปแรมอื่น ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดครับ เหตุการณ์ที่สองครับในสมัยพุทธกาลพระภิกษุได้ท่องเที่ยว จาริกไปยังที่ต่างๆในฤดูฝนจึงออกไปจาริกอยู่จึงทำให้เหยียบเข้าราชาวบ้านได้รับความเสียหายครับ เหตุการณ์ที่สามนะครับ ในวันเข้าพรรษานี้พุทธศาสนิกชนจะไปทำบุญตักบาตรฟังเทศน์รักษาศีล ผู้มี ศรัทธาจะอธิษฐานงดจากการกระทำที่เป็น อกุศลต่างๆเช่นเสพสุราหรือเสพ สิ่งติดอื่นครับ เหตุการณ์ที่สี่ครับ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนก็นิยมถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่เป็นปัจจัยพระภิกษุสงฆ์และสามเณรครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อ่าเราลองจับมือเท่าไหร่ลูก คนต่อไปค่ะเชิญลูก อืมมาเลยค่ะ มีเพื่อนมาช่วย ถือ ไม้แม็กให้นะคะอ่ะ โชว์ให้เพื่อนดูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรพิโรจน์ครับ
ได้
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งครับ วันนี้จะมานำเสนองานเรื่อง วันสำคัญในพุทธศาสนาครับสำคัญคือวันวิสาขบูชาครับ เหตุการณ์แรกนะครับ คือ วันวิสาขบูชาเป็นวันเป็นวันตรงกับวันเพ็ญเดือนหกของทุกปีครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ครับ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่สวนลุมพินีวันครับ ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์นครหลวงของแคว้นสักกะครับ และพระพุทธเจ้าปรินิพพานระหว่างต้นสาลาคู่ใน สาลวโนทยาน นครกุสินาราครับ
อ่าเดี๋ยวเรื่องนะคือวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรพร้อมกัน คะ
พระสูตรตรัสรู้และปรินิพพานครับ
โอเคค่ะอ่ะสำหรับณัฐกรนะณัฐกรก็จบ การรายงานไปเท่านี้ขอบคุณค่ะเพื่อนตบมือหน่อยค่ะ ที่เราฟังเพื่อนแต่ละคนออกมานำเสนอสาระสำคัญของวันสำคัญทางศาสนาแล้วนะคะเราให้เราได้รู้ว่าในแต่ละวันสำคัญทางศาสนาเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับศาสนาของเรานะคะ ในฐานะที่เราเป็นศาสนิกชนเราก็ต้องรู้ประวัติความเป็นมาของวันสำคัญทางศาสนาในแต่ละวันนะคะ อ่ะวันนี้หมดคาบเรียนในชั่วโมงนี้แล้วครูขอให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะคะอ่าเพื่อในใช้ในการสอบหรือเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะพบแล้วเราก็พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ
นักเรียนมาตรง นักเรียนมาทำความเคารพ
นั่งลงค่ะ